สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้นะคะ นิวตั้งใจที่จะตั้งกล้องมาส่งกำลังใจให้ FC ของน้องแน็กชาลีนะคะ รวมไปถึงตัวน้องแน็กชาลีด้วย แต่ส่วนมากนิวจะเน้นไปทาง FC ของน้องแน็กชาลีนะคะ จากที่นิวไถนะคะไถแอป ไม่ว่าจะฟ้าม่วงแดง คือเยอะมากที่มีการโพสต์ มีการแชร์ ความรู้สึกออกมาเป็นข้อความแล้วก็คลิป รวมถึงเพลงต่างๆนะคะ ถึงความห่วงใยในตัวน้องแน็กเนาะ save ชาลีของเราเนาะน้องชาลีของเรา รวมไปถึงตัวของ FC เองนะคะที่มีความคิดเนาะมีความคิดมีความกังวลนิวเชื่อว่าFC ของน้องแน็กนะคะ หลาย ๆ ท่านอาจจะมีความกังวลอยู่บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ก็คือวันอาทิตย์ที่ 3 พฤศจิกายนเนาะเพราะว่ามันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เราก็ไม่รู้หาคำตอบไม่ได้เหมือนกันนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนาะแต่ในมุมมองของนิวนะคะสำหรับนิวในการที่วิเคราะห์ความรู้สึกของน้องแน็กเนาะเอาตามแบบประสบการณ์ที่นิวนะคะ ได้เป็น FC แบบพลังเงียบของเขามานานแสนนานเนาะซึ่งมุมมองของนิวนะคะ นิวคิดว่าน้องแน็กจะผ่านมันไปได้ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งดราม่าที่น้องแน็กเขามีสูตรของเขาในการที่จะก้าวผ่านเนาะเดี๋ยวเราก็มารอดูกันนะว่าน้องแน็กเขาจะเลือกที่จะใช้สูตรแบบไหนเนาะแล้วก็นิวก็หวังว่าเพื่อนๆ FC นะคะที่หากติดตามน้องแน็กมานานแสนนานเนี่ยทุกเคสทุกดราม่าน้องแน็กเขาจะมีสูตรในการจบดราม่าของเขาเองค่ะ ซึ่งในมุมมองของนิวนะคะเป็น FC แบบผู้ใหญ่ที่แบบมองน้องแน็กมานานแสนนาน แล้วก็ติดตามน้องเนาะเรามองว่าทุกดราม่าเดี๋ยวน้องเขาก็มีสูตรในการก้าวผ่านนะคะ แล้วเราก็มองว่าในตัวนิวนะคะนิวมีความรู้สึกว่านิวไม่ได้กังวลหรือว่าอะไรจะมาหวั่นไหวไม่ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะคะ เพราะว่าเรามีจุดยืนอยู่แล้วอยู่ของเราอยู่แล้วนะคะ ว่าเรายังไงเราก็ให้กำลังใจน้องแน็กอยู่ฝั่งน้องแน็กเกิน 100%ค่ะ รวมไปถึงครอบครัวแล้วก็ทีมงานแล้วก็ FC ของน้องแน็กด้วยนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นบวกหรือลบดีไม่ดียังไง คือจุดยืนก็คือน้องแน็กค่ะ แล้วก็ครอบครัวแล้วก็ทีมงานของน้องแน็กเนาะซึ่งนิวมองว่ามันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ บางสิ่งบางอย่างที่เราไม่สามารถควบคุมได้เราต้องปล่อยผ่านค่ะ ปล่อยผ่านแล้วก็คอยรับคอย ดูคอย รับฟัง แต่ถ้ามันไม่ได้เกี่ยวข้องหรือว่าไม่ได้มีสาระอะไรกับคนของเรานะคะ กับเมนของเราเราก็ปล่อยผ่านเราก็ไม่ต้องไปอะไรกับตรงนั้นมากนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถไปควบคุมได้ใช่ไหมคะ เราก็จะ พลอยจะแบบว่าเสียสุขภาพจิตแล้วก็บั่นทอนความรู้สึกเนาะ เพราะไปกังวลกับสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้เนาะ นิวก็ย้ำเนาะ และนิวก็เชื่อว่าน้องแน็กเขาก็มีสูตรก้าวผ่านของเขาค่ะ ซึ่งในมุมมองของนิว นิวไม่ได้คิดหรือกังวลอะไรทั้งนั้นค่ะ เพราะนิวก็ยังไงอะก็ต้องพูดว่านิวก็ติดตามน้องแน็กมานาน น้องแน็กประสบดราม่าก็เหมือนเรา รับรู้รับฟังแล้วก็ร่วมรับความรู้สึก ถึงดราม่าที่น้องแน็กได้เจอเนาะก็เหมือนก้าวผ่านไปด้วยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยนิวก็เชื่อว่าครั้งนี้มันก็ไม่ เหนือบ่ากว่าแรงของน้องแน็กนะคะ น้องแน็กของเราก็คือไม่ต่างอะไรกับแมวเก้าชีวิตค่ะ และนิวเชื่อว่าน้องแน็กนะคะมีความแข็งแกร่งนะคะ แข็งแกร่งลึกๆอยู่แล้ว เพราะว่าเขาอยู่วงการ แล้วก็ผ่านจุดดราม่ามาแบบร้อยร้อยแปดพันเก้าเนาะ อีกอย่างหนึ่งนิวอยากจะมาส่งกำลังใจนะคะ คลิปนี้อยากจะส่งกำลังใจตรงไปถึงน้องแน็กแล้วก็ FC ของน้องแน็กแล้วก็ครอบครัวทีมงานของน้องแน็กทุกๆท่านนะคะ อยากให้ทุกคนเข้มแข็งอย่าหวั่นไหวกับสิ่งที่มันจะเป็นไปกับสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้เนาะ เราไม่รู้ว่าอันไหนเนื้ออันไหนน้ำเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปให้ค่าค่ะ นิวไม่อยากจะพูดว่าเราจะมาจับมือกันเข้มแข็ง คำนี้นิวไม่อยากพูดเนาะ เพราะว่าเรารู้ๆกันอยู่ แล้วก็ รูปแบบตามข้อเท็จจริงตามความเป็นจริงมันก็เป็นเพียงแค่กระแสดราม่า ซึ่งเราอย่าไปให้ค่าอะไรกันมากๆ เพียงแต่เราให้กำลังใจตัวเอง รักษาความรู้สึกตัวเองว่าอย่าไปเสพกับมันมาก แล้วก็คอยเป็นกำลังใจสนับสนุนน้องแน็กในผลงานของเขาดีกว่า แล้วก็ครอบครัวของน้องแน็กดีกว่านะคะ และนิวเชื่อค่ะว่าน้องแน็กเขาก็ดูอยู่เงียบๆห่างๆนะคะ ไม่ว่าจะ ทุกแขนงนะคะ ไม่ว่าจะฝั่งไหน FC ฝั่งไหนมีการพูดหรือมีการเคลื่อนไหวอะไรก็แล้วแต่นะคะ เพียงแต่ว่าเขาจะพูดหรือไม่พูดก็เท่านั้นเองค่ะ ซึ่งเราก็รู้ๆกันอยู่เนาะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ สุดท้ายนี้ด้วยนิวอยากจะให้ทุกคนก้าวผ่านแล้วก็ ยังไงอะอย่าไปให้ค่ากับสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้เนาะ แล้วก็อย่าไปใส่ใจดราม่าที่มันยังไงอะเป็นเพียงดราม่าเพื่อสร้างกระแสให้กับแสงของตัวเองเนาะ เพราะฉะนั้นเราอย่าไปใส่ใจอย่าไปให้ค่าค่ะ เรามา enjoy กับผลงานของน้องแน็กนะคะ แล้วก็บรรดาพันธมิตรจักรวาลของน้องแน็กกันจะดีกว่าค่ะ